เนื้อหาในคลิปนี้นะครับจะเป็นการบอกจุดฟาร์มนะครับว่าในแต่ละเลเวลเนี่ยควรฟาร์มตรงไหนยังไงบ้างนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับเลเวล1ถึงเลเวล20นะครับจะเป็นหินเริ่มต้นนะครับกับเทรนเนอร์เลเวล5ถึงเลเวล20นะครับให้เราฟาร์มบริเวณนี้ไปเลยนะครับยังไม่ต้องรีบไปไหนนะฮะให้ฟาร์มบริเวณนี้ไปให้หมดก่อนเลยนะครับจนกว่าจะเลเวล20เมื่อเราฟาร์มตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเลเวล20ถึง40ให้เราฟาร์มบริเวณนี้ครับผมบริเวณไอ้ตรงเสาไฟฟ้าสูงๆตรงนี้ฮะเอาเสาสัญญาณตรงนี้สูงๆให้เราฟาร์มบริเวณรอบๆนี้ไปเลยนะครับทั้งหินทั้ง NPC ทั้งเทรนเนอร์ไปเลยเลเวล40ถึง120นะครับให้เราขยับมาตรงบริเวณนี้นะครับตรงบริเวณหินเขียวตรงนี้ให้เราฟาร์มวน loop ตรงนี้ไปเลยนะครับทั้งหินทั้งเทรนเนอร์ไปเลยเนี่ยทั้งตีหินไปด้วยแล้วก็ฟาร์มเทรนเนอร์ตรงนี้ไปด้วยนะครับเลเวล120ถึง250ให้เราข้ามมาตรงอีกฝั่งหนึ่งนะครับให้เราข้ามมาอีกฝั่งจะอยู่บริเวณต้นไม้ตรงนี้นะครับตรงหินแดงนะฮะแล้วก็ฟาร์มหินแดงนะครับบวกกับสู้กับเทรนเนอร์เลเวล25นะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นเทรนเนอร์เลเวล25ถึง175นะครับก็ให้เราฟาร์มวนไปเลยครับตั้งแต่ลานสเก็ตกับตรงส่วนหินแดงตรงนี้ให้เราฟาร์ม2จุดนี้ไปเลยยาวๆฮะเมื่อเราฟาร์มจนถึงเลเวล250นะครับเลเวล250ถึง400นะครับให้เราขึ้นมาบนตึกนะครับผม ตามทางเลยขึ้นมาฮะและใครไม่รู้ทางที่จะมานะครับผมได้บอกไว้ในคลิปแรกนะครับเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่มุมขวาบนให้นะครับในช่วงเลเวล250ถึง400นะครับให้เรานะครับฟาร์มบริเวณนี้ไปเลยนะฮะยาวๆเหมือนกันนะครับจนกว่าจะเลเวล400นะครับฟาร์มไปเลยฮะยาวๆตรงนี้แต่เมื่อเลเวล400ขึ้นไปแล้วนะครับเราแทบจะไม่ต้องตีพวกหินอะไรพวกนี้แล้วนะครับให้เราไปที่บริเวณริมหาดตรงนู้นครับเราจะเน้นสู้กับเทรนเนอร์นะครับเนี่ยเราจะ loop อย่างนี้ไปเลยครับนี่เนี่ยตามนี้ไปเลยครับเนี่ยวนอย่างเงี้ยแล้วเราก็ค่อยวนกลับไปใหม่ระหว่างรอเทรนเนอร์ cooldown นะครับเราก็สามารถตีหินเพื่อฆ่าเวลาไปก่อนก็ได้เมื่อผู้เล่นนะครับเลเวล600นะครับเลเวล600ถึง750นะครับให้เราออกมานะครับแล้วตรงไปที่บริเวณโซนหิมะนะครับซึ่งโซนนี้นะครับ NPC หรือเทรนเนอร์ค่อนข้างเยอะนะครับให้เรา loop ไปเหมือนเดิมเลยครับเนี่ยแต่มันจะมีตามจุดต่างๆนี่บริเวณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้อีกแล้วก็มีหลังตึกตรงนี้นะครับเนี่ยไล่ไปเลยครับเนี่ยไล่ไปเลยมันจะอยู่ตามจุดต่างๆเยอะมากๆนะครับพอเราตีครบรอบปุ๊บก็คือ cooldown ก็หมดพอดีนะฮะแล้วก็ตีวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ600ถึง750นะครับเนี่ยเราก็มาตีวนแถวๆนี้เลยนะฮะและเมื่อผู้เล่นเลเวล750นะครับตรงนี้ถึงปลายทางแล้วนะครับตอนนี้ถึงปลายทางแล้ว750ถึง999นะครับเรานะครับจะฟาร์มบริเวณในไซต์ก่อสร้างตรงนี้นะครับด้านในเราจะฟาร์มบริเวณตรงนี้นะฮะ นี่เน้นย้ำว่าให้เราไปที่สุสานก่อนนะครับให้เราวนที่สุสานก่อนเราเน้นฟาร์มกับเทรนเนอร์อย่างเดียวครับมันจะได้เลเวลค่อนข้างเยอะนะครับมันจะได้เลเวลค่อนข้างเยอะเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเวลาตีหินนะฮะซึ่งในช่วงเลเวลปลายๆนะครับผมจะวน loop อยู่อย่างเงี้ยทั้งสุสานแล้วก็ไปที่ไซต์ก่อสร้างนะครับ เนี่ยจะวน loop อยู่เงี้ยครับ2ที่วนอย่างเงี้ยไปเรื่อยครับจนกว่าเลเวลจะตัน ส่วนในเรื่องของการฟาร์มนะครับผมใครอยากจะทำเบเบสำหรับสายฟาร์มหรือสาย PVE เนี่ยสู้กับเทรนเนอร์ล้วนๆเนี่ยก็ไปดูได้นะครับผมในคลิปก่อนๆนะครับได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมการแนะนำจุดฟาร์มในแต่ละเลเวลต่างๆนะครับผมจริงๆแล้วเลเวลอาจจะไม่ต้องเป๊ะตามที่ผมบอกก็ได้นะครับอาจจะแบบว่าใกล้ๆเคียงกันหรืออาจจะน้อยกว่าก็ได้นะครับสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์พูดคุยกับพี่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าชื่นชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ไพ่ป๊อกต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ